สวัสดีค่ะพี่อ้อ
รถติดนะคะขอโทษทีค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่
ไปงานไหนคะในวันนี้
วันนี้ไปงานแต่งเพื่อนค่ะพี่
แถวไหนคะ
สุขุมวิทค่ะ
สุขุมวิทเหรอคะ
ค่ะ
ก็จะแต่งอ่อนๆเนาะเข้ากับชุดเนาะ
ได้เลยค่ะพี่
หวานๆหน่อยนะคะ
ได้เลยได้เลย
ทาแป้งก่อนแล้วกันเนาะก่อนนะ
ได้เลยค่ะพี่
อยากให้สวยนะคะ เดี๋ยวแก้มนิดนึงแก้มนิดนึงนะคะ
ค่ะ
สีส้มสวยมากเลยนะคะ เป็นคนขึ้นกับสีส้ม อุ๊ย
<laughs>
ปากเหม็นนะคะ
ไม่ค่ะมันนิดนึงเช้าๆพี่ไม่เป็นไรเลยค่ะ
จะระวังแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
กรีดอายไลเนอร์นะคะ
ค่ะ
ต้องเป่าให้แห้ง ทำไงดีวะเนี่ย
อ่ะมีอะไรปะคะพี่
กรีดอายไลเนอร์ค่ะมันเป็นน้ำมันจะต้องเป่าให้แห้ง
เป่าเหรอคะ
ค่ะ
จะดีไหมคะพี่
งั้นก็เดี๋ยว อ๋อนึกออกละมีวิธีค่ะหลับตาเลยค่ะ อุ๊ย
เหมือนมันมานิดนึง
มานิดนึงเหรออ่ะมีวิธีอีกนี่ค่ะ เป็นไงคะ
ก็
เอา
<laughs> เข้ามานิด
อุ้ยหลับตาก่อนค่ะมันยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ อ่ะลองดูนะคะ โอ๊ย อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เช็คได้เลยนะคะเป็นไงคะ
ปอดเน่าอะค่ะ
บูลลี่
ช่างก็น่าจะแปรงฟันให้มากขึ้นนะคะ
ฉันคงไม่ได้มาแต่งให้อีกแล้วนะคะ แล้วก็ขอร้องเลยนะคะว่า อย่าไปทำแบบนี้ กับใครที่ไหนอีก ลาก่อนนะคะ
โอ้ย ช่างมลพิษ อุ้ยติดตาเลยอะกี